ต่อไปมาเป็นยูทกันบ้างครับผม ไอ้พูยูทผมตอบมาเป็นอย่างนี้ ใส่นี่มา บอกว่าเมื่อมัน boost rear guard ถ้า Vanguard แล้วเป็นเกรดสามตั้งอยู่ อ่ามันจะได้ blast หนึ่งแล้วก็ดู top สอง หนึ่งใบแปะ top ที่เหลือเรียงใต้ ซึ่ง ใส่มาเอาฮาเฉยครับ ไม่มีอะไรมากเลยสำหรับ ไอ้ยูทลิสนี้ <laughs> จริงๆถอดหน้าถอดแล้วไปใส่มังกรเชี่ยนี่เพิ่มมากกว่าว่าแม่งแดกแม่งแดก counter blast กับกับยูทนะครับผม แล้วก็ไอ้เชี่ยกูใส่ไอ้นี่มาทำไมวะนั่นคือคำถาม ใส่ไปทำไมถอดไปเออเอางี้ดีกว่า อ่าประมาณนี้ดีกว่า มาดูว่ายูทจะ ปัญญาอ่อนเหมือนวันแรกที่เล่นหรือเปล่านะครับ วันแรกเล่นแล้ว ชนะแค่ตาเดียวเองมั้ง อ่า เล่นไปสามชนะหนึ่ง นะครับ มาลองดูกันว่า สิเป็นจังได
よろしくお願いします。
เฮ้ยบาซิออนเหรอ
さっさと終わらせようか。
บาซิออนอย่างนั้นเหรอ มา เฮ้ย โหลืมปิดแฮ่ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ย กันไกลครับ โอ้ยแล้วกูเริ่มหลังอีกแล้วยูทไม่เคยได้เริ่มก่อนเลยเอาจริงปะ <laughs> ยูทแม่งเล่นยูทมากูยังไม่เคยเริ่มก่อนเลย
スタンドアップ、ヴァンガード。スタンドアンドドロー。
โคตรเลยว่ะ
ライト。エネルギージェネレーターをセット。
อ่ะไลท์มาแล้วผ่าน
ターンエンド。
ไม่มีอะไรครับ
俺のターン、
เอาเถอะจัว
ドロー。
โอเค ทิ้งมาหนึ่งใบครับไลท์
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
เอ่อจั่วก่อนไม่ search ก่อน
スキル発動。
search ก่อน อือฮึ search เป็น exit ขึ้นมือแล้วก็เอามือหนึ่งใบเข้าโซ่
スキル発動。
แล้วก็ skill ครับผม เริ่มหลังจั่วหนึ่ง อู้ นั่นดี บาดิออน มือหนาหรือเปล่าไม่รู้รู้แค่ว่าบาซิออนยิงน้อยอ่ะอ่ะมียิงน้อย เราต้องเล่นให้มันต่างไปจากเดิมครับ
Vanguard にアタック。
แห่เลย แห่เลยแห่เลย
その牙は届かない。
เอือ แสดงว่าเขาจะปล่อยแวนละ ตรงนี้ ชัวร์
ヴァンガードにアタック。
บังกาตัวนี้อัตคือ สิบสามครับ การ์ดบอลโนการ์ด
Check the drive。
ใครๆก็จะแห่ผมเฮ้ย บ้าแล้ว เล่นยูทมันต้องเล่นอย่างนี้ จริง
クリティカルプラス。
เล่นยูทมันต้องแห่ สนใจรถแห่
ターンエンド。
อ่าน
スタンドアンドドロー。
เทิร์นหน้าก็เล่นตรงนี้ เหมือนเดิม แล้วก็ลงไปแห่ <laughs>
スキル発動。
แล้วก็ลงไปแห่ อันนี้มัน ระหว่าง turn ปะ เปิด top อุ้ยผู้เล่นบาซิออนที่แท้จริง สมแล้วที่เป็นผู้เล่นบาซิออนที่แท้จริงนะอันนี้
ヴァンガードにアタックだ。
นี่ approve ละ ผู้เล่นบาซิออนที่แท้ true
ノーガード。
ติ๊กถูกนะอันนี้ติ๊กถูก
ドライブチェック。Check the damage。
มันจะกับ พี จี อู้นั่นแย่ว่ะ
俺のターン、ドロー。
ไม่เคยได้ผิดหรอ เปรียบไล่ลายออเดนไป เกรดหนึ่งอะ เกรดหนึ่งเป็นไล่ลายออเดนไป เอ่อ อ่ะ
スキル発動。
เสิร์ชก่อนแล้วกัน เสิร์ชขึ้นมือ จริงๆน่าลองไปจัดเล่นกับสายเก่าดูนะ เดี๋ยวมันไม่แท้จริง
スキル発動。
อ่ะสวัสดหนึ่งกับ โอ้ เอานี่เลย เอาไซเคิลครับ คอลงเรีย คอลงนี่ไปเลยว่าเราจะแห่
ペリオルコール。コール。
ไป
ヴァンガードにアタック。
รู้รู้ว่า trigger แต่ก็เปิด
ノーガードだ。
จะเปิดทำไม
ダメージチェック。
แห่ไปรูด โอเค ถือว่าเสมอกันนะหมาทางนี้แม่งไม่ออกสักตัวเลย ไม่รู้ว่าไปไหนหมด
ヴァンガードにアタック。
โดนตีครับ
ノーガードだ。 Check the drive。
ฟาสตุ
ヒールトリガー。
เกตโตชีรุทริกา ไม่ได้
パワープラス。
หิวไม่ได้ครับ อ๋อไม่เป็นไร
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
สองแปด
ノーガードだ。
แบนกา
負けない。
จริงๆจะเล่นจะเล่นอีกท่าหนึ่งก็ได้นะยูทอะเล่นถ้าอยากเล่นน้องน้องหัวชมพูคนเนี้ย
ダメージチェック。
ก็เอาข้างนี้ตีก่อนนะครับแล้วค่อยเอาแวนออกหลังสุด
ターンエンド。スタンドドロー。
อืมมันก็จะได้เปิด top สองใบแล้วก็เตียงกองได้
響け、歓呼の声。
มาแล้ว
聖なる刃に希望を乗せ、
บาซิออนซัมเอ้ยไม่ใช่
光まといて権限せよ。
Sword of Nation บาซิออน Accord
万民の剣、バスティオンアコードにライド。
ดาบแห่งประเทศ ดาบแห่งประเทศ บาซิออน
発動だ。
Accord แปลว่าอะไรวะ
来い。
ตามสูตรครับออเดน ถ้าไม่มีออเดนถือว่าไม่ใช่ผู้เล่นบาซิออนที่แท้จริงนะ
スキル発動。ヘリオルコール。
ได้ใส่ตัวใหม่ปะโอ้โหคอหน้าเพลเลย ได้ใส่ตัวใหม่ปะ คุณหนาวนี่ถามรอบสองละ ที่เจอบาซิออน ได้ใส่ตัวใหม่ปะที่มันซับออเดนอะแต่มันก็เล่นกับบาซิออนได้ ใบนั้นน่าใส่อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมนี้เอาให้ดูแต่ใบนั้นน่าใส่เหมือนกัน
Vanguard にアタックだ。スキル発動だ。
เล่นได้เพราะว่ามันเล่นได้กับทั้งออเดนกับทั้งบาสติออนไง
パワープラス。
ก็เลยใส่มาไม่ได้เสียหายอะไร กาโด
ガード。
หมากูไปไหนหมดวะ
Vanguard にアタックだ。
แต่ว่าเขาเริ่มก่อนก็จะได้ไม่ได้ โนกาโด
ノーガード。ドライブチェック。フロントトリガー。
อือหือ
パワープラス。
ฟรอนอย่าชี้มาก็พอแล้ว
ドライブチェック。
อือหือเพอร์โซนา
Check the damage。
อือหือ มันชื่ออะไรนะคอริโน
スキル発動だ。
มาซอนครับลุกหนึ่งตัว คลิปหายละ
地面の味を教えてやる。
อ่ะ ป้องกัน อินตาซิปโต
ガード。
รับสูงไม่ดี เดี๋ยวกูตาย
Vanguard にアタックだ。
スキル発動だ。アワープラス。
เดไลท์ได้ไหมเดี๋ยวไม่ได้เพราะว่าคู่แข่งไม่ใช่เกรดสามนะครับ
ノーガード。
โนกัด
Check the damage。
อู้หู ออกครบเลยน้อง
ターンエンド。俺のターン。
น้องสาวออกครบเลย
ドロー。
จะท้อใจอะดิ ทิ้งครับ
ライド。
เพราะว่าไลน์มันจะ เอาเกรดสองกลับขึ้นมาอยู่แล้ว สามจี้ครับ
スキル発動。
เลือกเกรดสองขึ้นมือ เอาเป็นไซเคิลดีกว่า ดีกว่าเพราะว่าเราจะได้เอามาป้องกัน
コール。スキル発動。
ไม่ลงครับโซบัสหนึ่ง เอาเพอร์ชิลขึ้นมือ โอเคโอเคแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้ว battle เลย เอาข้างนี้ตีไปก่อนครับ
ヴァンガードにアタック。
จะอยู่ที่สิบแปด หรือ Vanguard skill ครับ มาตีครับ
スキル発動。
van หัวตั้งอยู่ครับ ดู top deck สองใบ ฟึบฟึบโอ้ เดี๋ยวนะทำอะไรนะ เอ่อเลือกสองใบ แล้วก็เลือกว่าเรียงบนหรือเรียงใต้ เฮ้อ put การ์ดไป top deck มันจะทันไหมวะ เข้ามาเอาเอาไว้บนใบหนึ่งแล้วกัน เชี่ยมันก็เอาไว้บนหมดเลยนี่หว่าอ๋อ เฮ้ยไม่ได้ โหมันต้อง มันต้องเอาไว้บนหมดเลย อ๋อโอเคผม get ละ เลือกหนึ่งเลือกเลือก คือเมื่อกี้คือเลือกแล้วก็เอาแปะ top
その牙は届かない。
เออแล้วกูไปเลือกสองใบเลยไอ้สัส กดผิด พระเจ้าช่วยไม่เป็นไรครับ
ヴァンガードにアタック。
แต่ไม่เป็นไร ถือว่าได้รู้นะ มันเป็นเกมด้วยแหละเพราะว่าถ้าเป็นการ์ดจริงก็คือดูสองใบแล้วก็เลือกได้ไง เพิ่งเคยใช้ครั้งแรก
その牙は届かない。 Check the drive。
บับ อะด็อก
Check the drive。
ห้องห้อง ดับเบิลด็อก ขวน
スキル発動。
อ่ะเลเวลเดสครับ เลเวลดูเรส ไรโด
どこまでも
ใช้ได้เลเวลเดสไม่ไม่มีสกิล
レボルドレス。スキル発動。
นี่มือหนึ่งใบครับ สกิล ตัวบัตหนึ่ง
スキル発動。
พอตัวเองลงเรีย
ペリオルコール。
นี่ครับ
スキル発動。
เมื่อแวนเลเวลเดรสลงมา
パワープラス。
แตนบวกหมื่น อันนี้ครับ
スキル発動。
เมื่อเลเวลเดรสลงมาสามจี้ครับ ลุกเพื่อนหนึ่งตัวแถวหน้าบวกหนึ่งหมื่น
パワープラス。
ตัวเองบวกคิ ถ้าเกิดว่ามีตัวเองอยู่ในบาย นี่นะ มึงเล่นบาสครบเลยเหรอน้อง มันก็จะเกินไปหรือเปล่า <laughs> มึง มึงเล่นบาสหมดเลยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ มันจะสุ่มเสี่ยงไปไหม แต่ว่าเล่นได้ก็ต้องเล่นครับ
スキル発動。
<laughs> เล่นได้ก็ต้องเล่นนะโม แวนการ์ดนี่อาตากือ
Vanguard にアタック。
<laughs> การบอ จีจี หรือหรือว่าเป็นที่กูเล่นเดียววะ กูเล่นเอาฮาไปอะนะเล่นยูทฮาไป
ガードだ。
ยูทบอกรับไม่ได้มึงต้องจริงจังกว่านี้
チェックザドライブ。
โอ้โหฮาจริงได้ยังปัญญาอ่อนเลย โหดแม่
Vanguard にアタック。
ตี อ่าบวกห้าพันครับ
スキル発動。
เป็นสามหมื่นห้า
パワープラス。
ที่แวนการ์ด การ์ดบอ อืมแล้วการ์ดมานะ
その牙は届かない。
บนมือถือเพอร์โซนา ต้องเบียวกว่านี้โอ้โห
Vanguard にアタック。ノーガードだ。
ต้องเบียวกว่านี้เหรอ แล้วกูมี พี จี เดียวด้วยกูจะเอาอะไรไปรอดวะเนี่ยเธอหน้าเนี่ย
負けない。ダメージチェック。
บ้าเอ้ย
ターンエンド。スキル発動。ペリオルライブバイン。
ไรโด
俺のターンだ。ドロー。
เนี่ยนะ อยากเล่นยูแล้วเริ่มก่อนบ้างอ่ะต้องทำไงวะ <laughs> ต้องปล่อยให้อยู่ไม่ชนะ เออ เพอไหม น่าจะเพอแหละ ว่ามีเพอร์โซนาอยู่นี่หรือว่าทิ้งไปแล้ววะ
ペルソナライド。
อืมเพอร์โซนาอะไรนะครับ อาโซนาลาโด ได้เจ็ดจัวเลย
コールだ。
เมื่อวานเริ่มก่อนเยอะแล้วใช่เหรอ มันก็แค่กับเกมเรียนนอนหรือเปล่า กับเกมเรียนนอนสองเกมหลังอ่ะ ใช่เกมเรียนนอนสองเกมหลังอ่ะเริ่มก่อนแค่สองเกมนั้นอ่ะ
ヴァンガードにアタック。
ส่วนดาจีเวลแม่งเริ่มหลังหมดเลย ไม่ใช่เหรอ ผมจำได้แค่ว่าดาจีเวลเริ่มหลังหมดเลย พอปะวะเนี่ยไอ้เหี้ย หมื่น สองหมื่น สามหมื่น สามหมื่นสาม สามหมื่นแปด ไอ้เชี่ยแม่งเสียโอกาสโคตรเยอะ จะไม่กาดก็ไม่ได้เว้ย อ่ะโนกาดครับ
ノーガード。
ขอได้หนึ่งไอ้ trigger trigger หนึ่ง
チェックザダメージ。フロントトリガー。
โอเคขอบคุณมาก
パワープラス。
น้อยมันจะได้อะไรสักอย่าง
地面の味を教えてやる。
พี จี หรือว่าจะวัด เราเล่นท่ายากดีกว่าวัดตรงนี้
ブリッツオーダー。パワープラス。
อ่าฮะ เป็นสองได้เข้า
ガード。
สองได้
ドライブチェック。
วัดหรือเปล่าหนู โอเค
ドライブチェック。オーバートリガー。
โอ้โหสองได้แม่งโอเวอร์ให้กูเลย ไอ้หนู เอ็งทำเกินไปหรือเปล่าวะ
パワープラス。
เออ เอาแล้วไม่ออแวนด้วยออแวนมาชนะแล้วนะ
クリティカルプラス。
เฮ้ย อ่ะเรียบร้อย ไอ้หนู
スキル発動だ。
<laughs> กดผิด ออแวนมาเองชนะแล้วนะ
ヴァンガードにアタックだ。
เอาล่ะ ได้เวลาของฉันแล้วนะ เธอยาคุงเฮ้อเฮ้อ
発動。
มึงจะกดได้ได้อีกเหรอน้อง <laughs> แต่ว่า มันจบแล้วตั้งแต่ที่หนูไม่ออแวน
スキル発動。完全ガード。ドライブチェック。
แต่ถ้าคีมาก็ตายอยู่ดีนะ คีเดียวมาก็ตายอ่ะ
ドライブチェック。
ไม่คี <laughs> เฮ้อเฮ้อ ไม่คีด้วยเหรอหนูน้อยเฮ้
リアガードにアタックだ。
แหมรีบหวดเบียร์เลยนะ
スキル発動。
เฮ้
パワープラス。
ノーガード。
เฮ้ยอาจจะชนะก็ได้ผมได้ปัญญาอ่อนจะตายโธ่
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
เข้าใจครับผม Stand and draw โอ้โห Persona อะไรดู
ペルソ
มาดูว่าจะ
ライド。
ได้เจออะไร ใบที่หกเป็นหยกเฮ้ยของดีนี่หว่าหยกอะ
スキル発動。
หยกครับ เกมมันจะเปลี่ยนเกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ หนู อันนี้เชียชิบหายแล้ว มันต้องเป็นนี่ว่ะเอ้ยไม่เลือกก็ได้นี่หว่าเชี่ยลืมไปเลยโอ้โหมันไม่เลือกก็ได้ พอแล้วกัน
ペリオルコール。
ไม่ต้องเลือกก็ได้
コール。
เอาหมาไปเพราะเรามีเรียเยอะกว่า มันเทิร์นสุดท้ายของบูแล้วอ่ะ มันต้องทำอย่างเงี้ย มันต้องทำจำเป็นโนบูท
ヴァンガードにアタック。
เตียนเล็บแรกสองหมื่นห้าพัน
スキル発動。
แวนการ์ด
パワープラス。
โม โมอะไรผมสิควรต้องบอกว่าทางนู้นอะโมมาโอเวอร์ใส่ ทางนี้เนี่ยยังไม่ออกหาอะไรเลยนะเอาจริงอะโอเค สี่หมื่นกับห้าพันนะ หมื่นห้าว้าวมากไรกะเปลี่ยนสีแล้วเรียบร้อย
ヴァンガードにアタック。
ยูทเพิ่งจะยกเครื่องใหม่ไปเองเมื่อภาคที่แล้วอะ <laughs> เมื่อเมื่อเมื่อภาคที่แล้วเพิ่งจะยกภาคเมื่อเพิ่งจะยกเครื่องใหม่ไปเอง แม่งไปเอาเครื่องใหม่มาใส่ก็ไอ้สัตว์ <laughs> ยูทเบิร์กนะอนิเมะ
ブリッツオーダー。甘いな。完全ガードだ。 Check the drive。
เราก็เราก็ได้แต่ต้องรอลุ้นครับว่าจะเป็นสีอะไรอุ้ยหิวเหรอ
ヒールトリ
อืม
パワープラス。
ไม่หลังเลย
Check the drive。
ในการโดเจ็กคือ
クリティカルトリガー。
เยโต คุณที่เขาตริกา
クリティカルプラス。
บอกนี่แล้วกัน
パワープラス。
ไม่เข้าแต่ว่า
スキル発動。
เลโวลูโตเลส เพื่ออาจจะอ่อนกว่าเดิมด้วยไหมผมเสียวว่า เลโวเดสแม่งจะต้องจ่ายพระจันทร์ด้วย ถ้าจะเลโวอ่ะ ต้องจ่ายพระจันทร์ในการเลโวเดส
どこまでも
หรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนแนวไปแบบลุกแวนแทนอะไรอย่างนั้น
レボルドレス。
スキル発動。
แต่ต้องจ่ายพระจันทร์ในการเลเวลเดสมันอาจจะไม่ค่อย เท่าไหร่ด้วยต้องไปดูด้วยแหละมันอยู่สีอะไรอ่ะ
スキル発動。
มันอยู่สีอะไรมันก็น่าจะได้ mechanic ของสีนั้นมาอยู่เพราะว่าดูอย่างอันคริบ้า ก็ยังได้ mechanic การ
パワープラス。
operate มาเลย
クリティカルプラス。
อ่ะมีบายนะครับแวนแถวหน้าจะบวกสองหมื่นแทนบวกหมื่นนะแล้วก็แวนบวกคีด้วยถ้ามีบายตัวเองอยู่ในบายโซนตัวหลังครับลุก
スキル発動。パワープラス。ヴァンガードにアタック。
แวนตี หกแปด ที่แวนการ์ดสอง critical โอ้ อี พี จี แต่ว่า over เขาออกไปแล้วเพราะงั้นเราชิล ขอ over บ้างดิ over over
完全ガードだ。 Check the drive。
over ได้แล้ว เลเวลเรส ไม่ over อะไรวะ ผมแย่ครับผมแย่ สองคีตีมันจะได้การันตีตายเพราะ
ヴァンガードにアタック。
over เขาออกไปแล้วต้องฮิวสองใบ
スキル発動。
หรืออย่าบอกนะว่า หนึ่งใบนั้นคือ
パワープラス。
คันเซนการ์ดน่ะ ใช่ไหม
スキル発動。
ไม่มีทางหรอกไม่มีทางถือ พี จี สองใบสามใบหรอก
パワープラス。
ไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน ไอเชี่ย
発動。
ไอเชี่ย โอ้ย
甘いな。完全ガードだ。
บ้าน่า ไม่ได้ยังไงกัน ตรงนี้จะบูทหมาแล้วก็เอ้แต่ว่าถ้าบูทหมาไปถ้าบูทเลย เราก็จะไม่ได้ฮิวกับคิดิ อ่ะหมาครับ อ๋อ กูยังจะหยิบเลโวขึ้นมาอีกแล้วถามจริง
ヴァンガードにアタック。
เชี่ยแล้วแม่งเขาวัดหนึ่งฮิวเองอะ โอ้ย
ノーガード。負けない。ダメージチェック。
ขอร้องเออ ฮ่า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 
勝った者は
ไม่ฮิวหรอกนะหนูน้อย
勝ち続けなくてはいけない。
อารมณ์แรงๆไง กดผิดปุ๊บเกมเปลี่ยนเลย